ค่ะ วันนี้เรามาส่งรถหนึ่งมม้าขอไข่เก้าเก้าสี่สองรถมือสองให้กับพี่เกรียงไกรนะคะ สวัสดีค่ะพี่เกรียงไกร
สวัสดีครับ
ค่ะ พี่เกรียงไกรมองกล้องเลยนะเขินนิดนึงลูกค้าเขินนิดนึงพี่คุณพี่วันนี้มารับรถที่ไหนคะพี่
อ่า เบสคาร์เซ็นเตอร์ครับ
เบสคาร์เซ็นเตอร์คิดนานหน่อยเนาะสับสน อ่ะบริษัทเบสคาร์เซ็นเตอร์นะคะ คุณพี่รถคันนี้พี่ใช้เงินออกรถเท่าไหร่
สองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย
สองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยได้ของแถมอะไรบ้างคะพี่
โอ้ลืมแล้วจำไม่ได้หลายอย่าง
โอ้ได้หลายอย่างจำไม่ได้ อ่ะเดี๋ยว อธิบายให้ฟังเนาะดาวเริ่มต้นอยู่ที่สองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยนะคะ ได้ประกันพรบชั้นสามนะคะ ให้ปีแรกนะคะ ภาษีมิเตอร์ให้ปีแรก แล้วก็โอนชื่อให้ในปีแรกเหมือนกันนะคะ แล้วก็ยังได้น้ำมันในวันรับรถห้าร้อยบาท แล้วก็คูปองส่วนลดค่างวดให้ สามพัน บาท ห้าใบ เนาะเอกสารยุ่งยากไหมคะพี่ในการรับรถซื้อรถคันนี้
ก็ไม่ยากครับ
ไม่ยากเนาะไฟแนนซ์อนุมัติง่าย
ครับ
รับรถไว
ครับ
ขอความประทับใจทำไมถึงเลือกมาซื้อรถที่เบสคาร์เซ็นเตอร์
ออกรถง่ายใช้เงินไม่ ไม่ไม่เยอะ เอกสารก็ไม่ยุ่งยากครับ
อ่า แล้วที่สำคัญคือใกล้บ้าน
ครับผม
ใกล้บ้านด้วยนะคะ แล้วก็ที่นี่ก็ครบครันเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นการซ่อมซ่อมบำรุงทุกอย่างอยู่ที่นี่จบที่เดียวที่เบสคาร์เซ็นเตอร์เนาะ โอเค วันนี้สำหรับวันนี้นะคะขอขอบคุณพี่เกรียงไกรมากนะคะ ที่มาอุดหนุนและมาออกรถที่เบสคาร์เซ็นเตอร์และไว้วางใจให้ปุ้มปุ้ยดูแลเคสนะคะยังไงขอขอบคุณนะคะขับขี่ปลอดภัยเฮงๆรวยๆนะคะ พบกันใหม่คันหน้านะคะ บ๊ายบายเยี่ยม